บอกว่าผมเป็นคนที่พอเจอปัญหาแล้วมันต้องไปต่อ
ครับ
มันมันแน่นอนอยู่แล้วผมเสียคุณพ่อไปเนาะอย่างที่ทุกคนทราบกันมันเสียใจอยู่แล้วแหละแต่ว่าผมยังมีครอบครัวมีแม่
อืม อืม
มีพี่สาวมีหลานมีพี่ชายแล้วเรารู้สึกว่ามันเหลือเราคนเดียวเลยที่ต้องเข้มแข็งอะไรอย่างเงี้ยครับทุกช่วงเวลาครับที่ได้ผ่านมาที่ได้โตมากับคุณพ่อ เรารู้สึกว่าเราได้ให้ความรักไม่ได้เสียดายแล้วมันเลยจากกันไปด้วยความรัก
จริงๆเขาก็ผ่านเรื่องหนักๆมาหลายเรื่องก็คอยแบบเออพูดว่าไม่เป็นไรนะเหนื่อยไหมพักผ่อนเยอะๆนะเราก็จะพิมพ์อาศัยการพิมพ์ไปเพราะเรารู้ว่าเขาไม่ค่อยว่างอยู่แล้วก็จะให้กำลังใจแบบนี้
อย่างช่วงเวลาที่ผ่านมาเราให้กำลังใจพี่ชายคนนี้ยังไงบ้าง
ให้กำลังใจยังไงบ้าง
อา
กับเรื่องราวที่เขาเพิ่งเจอมา
ก็จริงๆเขาก็ผ่านเรื่องหนักๆมาหลายเรื่องครับกำลังใจก็คือการอยู่ข้างๆแล้วก็คอยแบบเออพูดว่าไม่เป็นไรนะแบบคอยทักไปในแชทนะบอกว่าเออวันนี้งานเป็นยังไงบ้างถามความราบรื่นว่าแบบเหนื่อยไหมพักผ่อนเยอะๆนะเราก็จะพิมพ์อาศัยการพิมพ์ไปเพราะเรารู้ว่าเขาไม่ค่อยว่างอยู่แล้วครับก็จะให้กำลังใจแบบนี้ครับ
คือตอนนี้สภาพจิตใจเราเป็นยังไงดีขึ้นมาบ้างยัง
คือจริงๆ ช่วงนี้แบบทุกคนอาจจะคิดว่าแบบว่าผมแบบอาจจะสภาพจิตใจย่ำแย่แต่ว่าในในเรื่องทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นนะครับผมอย่างที่บอกว่าผมเป็นคนที่พอเจอปัญหาแล้วมันต้องไปต่อ
อืม ครับ
มันมันแน่นอนอยู่แล้วผมเสียคุณพ่อไปเนาะอย่างที่ทุกคนทราบกันมันเสียใจอยู่แล้วแหละ แต่ว่าผมยังมีครอบครัวมีแม่
อืม อืม
มีพี่สาวมีหลานมีพี่ชายแล้วเรารู้สึกว่ามันเหลือเราคนเดียวเลยที่ต้องเข้มแข็งอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็อาจจะมีบางเวลาที่เศร้าแล้วก็คิดถึงบ้าง แต่ว่าทุกช่วงเวลาครับที่ได้ผ่านมาที่ได้โตมากับคุณพ่อ เรารู้สึกว่าเราได้ให้ความรักไม่ได้เสียดายแล้ว เพราะว่ามัน
อืม
เห็นทุกวินาทีอะครับเราบอกรักป๊าขนาดรูปสุดท้ายที่อยู่ในแชทก็ยังเป็นรูปที่ส่ง mini heart ให้ป๊า
อืม
เออมันเลยมันเลยจากกันไปด้วยความรัก
อืม
ผมเลยคิดถึงแหละ แต่ว่าไม่ได้อะไรอาวรณ์แล้ว ในเมื่อเรื่องมันเกิดขึ้นแล้วอะไรเงี้ยก็ใช้ชีวิตของเราต่อไปให้ดีแค่
ใช่
แต่ก่อน
นั้นเองครับ
หลายคนแบบกัง
หน้านี้เหมือนจะวางแผนไว้เรื่องการเกษียณของพ่อพอสมควรที่จะต้องตั้งใจดูแลพ่ออะไรอย่างเงี้ยอยู่ๆก็เออ พวกความไปเสร็จกัน
ครับมันป๊าก็ทำงานมา ห้าสิบ ปีอะพี่มันเขาก็คงเหนื่อยแล้วก็จริงๆวางแผนเอาไว้แหละ มันก็มันเป็นแผนของเราซึ่งมันเราก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันช้าไปหรือเร็วไป ก็อยากให้ป๊าได้พักผ่อนอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
แต่ว่าชิงไปพักผ่อนก่อนซะแล้ว <laughs> ก็มันก็แอบเสียดายตรงนี้มันก็เป็นมุมที่เราเสียดายเพราะว่าเราอยาก
อืม
อืม
ทำให้เขาอะไรอย่างเงี้ยอืม
ครับ
หลายคนก็เป็นห่วงเรื่องสภาพจิตใจของต้าห์อู๋เนาะเพราะช่วงที่มันเกิดเหตุหลายคนก็ตกใจกับเราด้วยอะไรเงี้ยอยากฝากบอกถึงแฟนคลับ
ก็ขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งมานะครับ ก็ครอบครัวของพวกเราตอนนี้เข้มแข็งขึ้นมากๆนะครับ ก็อยากจะบอกทุกคนว่าชีวิตตอนวันนี้พรุ่งนี้ไม่รู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นเนาะกับคนที่เรารักอ่ะถ้าเราได้บอกรักผมเป็นเครื่องหนึ่งที่พิสูจน์แล้วว่า
ครับ
ถ้าเราใช้ชีวิตกับความรักกับครอบครัวให้มากพออะสิ่งสุดท้ายมันจะจำได้ความทรงจำดีๆกับความสุข มันจะเหลือไว้แต่ความคิดถึงแล้วมันจะไม่เสียใจกับช่วงเวลาที่มันผ่านมาแล้วมันหมดไป
อืม
วันนี้เข้มแข็งแล้วเนาะ
เข้มแข็งแล้วครับ
เพราะว่าในสิ่งที่ต้าห์อู๋เขียนว่าพ่อเราเป็นต้นแบบในการที่เราเป็นศิลปินนี้เรารู้สึกยังไงบ้างพอหลายคนอ่านเรื่องของเราที่เราเขียนใน Twitter รู้สึกว่าอ้าวพ่อเราทำไมอยู่ตรงนี้อะไรเงี้ยรู้สึกยังไงบ้าง
ดีใจครับผมดีใจมากที่ได้เห็นซองเอกสารจากกรมศิลปวัฒนธรรมที่ส่งมาให้ป้อให้ป้าผมเนี่ยเป็นศิลปินแห่งชาติด้านสาขาศิลปะพื้นบ้าน
อ้าวจริงเหรอ
ใช่ครับของปีหกหก ดีใจเพราะว่าพอได้ฟังเรื่องราวอีกรอบนึงอะไรอย่างเงี้ยป้าเป็นคนที่เก่งมากคือไม่สงสัยเลยว่าว่าแบบเออทำไมเราเราถึงชอบอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าป้าเองก็ทั้งเล่นดนตรีจีนเป็นทุกอย่างร้องงิ้วได้รู้เรื่องงิ้วแบบลึกมากอะไรอย่างเงี้ย เราค่อนข้างดีใจและภูมิใจมากมันยิ่งมันยิ่งภูมิใจสุดๆเลยอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้เขาส่งมาตอนที่ฟ้ายังอยู่หรือฟ้าเสีย
ตอนพ่อยังอยู่ไหม
ส่งมาตอนที่ป้ายังอยู่ครับแต่ว่าป้าก็ไม่ได้ส่งเอกสารเพราะว่าป้าเนี่ยจะทำงานอยู่ที่มาเลอะไรอย่างเงี้ยครับใช่ไม่ได้
แล้วป้าแล้วป้ารู้ไหมครับว่าป้าได้ตรงนี้
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าป้ารู้ไหมและแอบไม่บอกหรือไปเซอร์ไพรส์ผมหรือเปล่า
อ้าวเหรอ
เออเขาเขาแบบเขาเหมือนผมแหละเขาจะแบบตลกเซอร์ไพรส์อะไรอย่างเงี้ย
แล้วพอความเป็นลูกเรารู้อย่างนี้ว่าป้าเราแบบ
เป็นศิลปินแห่งชาติ
เออเรามันมันตื้นตันตื้นตันยังไง
ภูมิใจครับ ภูมิใจแล้วก็คิดว่าสักวันหนึ่งคงจะต้องเป็นคนที่เก่งให้ได้เท่าเขาจริงๆในเรื่องของที่เราชอบพอปาก็รักและอยู่กับมันจนเขาเป็นตัวจริงในด้านนั้นอะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่า เขาเป็นต้นแบบเหมือนกันที่จะทำให้เราอยากจะทำอะไรแบบนั้นให้ได้อย่างเงี้ยครับ
คร
ขอบคุณคัรับ
บ
ครับ
ครับอินเสิร์ตหน่อยค่ะ
ขอบคุณครับ